สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอีกแล้วเด้อค่ะ กับช่องสาวหนองคาย Channel ค่ะ ค่ะก็มาติดตามเลขชุดเลขตัด และก็เลขชุดเต็มเด้อค่ะ ที่แอดตัดจากเลขชุดไอ้เลขเลขดับของสามตัวเด้อค่ะสามตัวหกกลับค่ะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันเสาร์วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาทีค่ะ นี่ก็คือเป็นเลขชุดเต็มเจ็ดตัวมาสามตัวและสองตัวค่ะ นี่เด้อค่ะ เลขชุดเต็มร้อยสี่สิบเจ็ดชุดค่ะ ตัดออกมาแล้วก็สิเหลืออยู่ร้อยเจ็ดชุดค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็น มันก็ไอ้คันว่าหลักหลักร้อยมาสองมาสามมาสี่มาห้ามาหกมาเจ็ดมาแปดกะซื้อตามนี้เด้อค่ะ เลขตัดกะแอดกะตัดไว้ให้แล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณร้อยเจ็ดชุดค่ะ เหลืออยู่ประมาณร้อยเจ็ดชุดเลยค่ะร้อยเจ็ดชุด แต่ว่าแอดก็ยังบ่ทันได้ตัดออกเหลือประมาณสักสิบห้า สิบห้าถึงยี่สิบห้าหรือสามสิบชุดค่ะ ค่ะคันแอดตัดออกก็สิเหลือน้อยหางค่ะ เล่นบ่ต้องเล่นหลายค่ะ เล่นพอประมาณค่ะ เล่นห้าบาทสิบบาทจั่งซี้ก็ได้เด้อค่ะ คันว่ามาค่ะ ค่ะ งวดที่แล้วเลขเจ็ดตัวอาจมาสามตัวและสองตัวก็หลุดเนาะค่ะ เพราะว่าหลักร้อยเพิ่นเพิ่นออกไอ้หนึ่งไอ้ศูนย์หนึ่งสองค่ะ ก็คือหลุดเด้อค่ะ ของงวดวันที่สองพฤษภาคมหกห้างวดที่แล้วหลุดค่ะ งวดนี้ก็สิเป็นงวดวันที่สิบหกงวดวันที่สิบหกไอเอองวดนี้ก็สิเป็นงวดวันที่หนึ่งค่ะ งวดวันยานี่งวดวันที่สิบหกเด้อค่ะ แอดเว้าผิดค่ะ แอดจำผิดเนาะ งวดวันที่สิบหกไอพฤษภาคมหกห้าค่ะ ก็คือหลุดไปเด้อค่ะ ค่ะ อันนี้ก็มางวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ นี่ก็คือเลขที่แอดตัดออกแล้วจากเลขเจ็ดตัวมาสามและมาสามตัวสองตัวก็คือตัดออกจากเลขดับของสามตัวหกกลับเด้อค่ะ ตัดออกจากเลขสามตัวหกกลับค่ะ ค่ะหกประตูค่ะมันหกกลับหกประตูเนาะค่ะ ค่ะนี่ก็คือแอดตัดมาให้แล้วก็สิเหลืออยู่ประมาณนี้แหละค่ะคันว่าไอ้หลักร้อยมาสี่ไอ้มาสองมาสามมาสี่มาห้ามาหกมาเจ็ดมาแปดค่ะ ค่ะก็สิเหลืออยู่บ่กี่ก็สิเหลืออยู่หน่อยหางอยู่เด้อค่ะ จากร้อยสี่สิบเจ็ดชุดก็สิเหลืออยู่ร้อยเจ็ดชุดค่ะ ค่ะมื้อหวยออกเดี๋ยวแอดสิตัดออกมาให้แต่ก็บ่รู้ว่าสิอันนี้บ่ค่ะก็ดีบ่ดีก็อาจสิมาส่ำนี้ล่ะค่ะร้อยเจ็ดชุดนะคะก็ขอจบจบ